ตัดดีกว่าไม่ตัดเดี๋ยวพี่เคส แต่ถ้าแตกถึง 3,000 4,000 ดิเลิก อุ้ย 2,000 แล้วคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพาอยู่ที่เกมสาวถ้ำนะจัดงบมา900ทุ่นๆเอ้ย bet ต้อง bet 9อัตราการแตก90 เปอร์โคตรเยอะสาวถ้ำนะครับตอน 3 ทุ่ม 8 นาที วันนี้มาแบบแปลกมาก90 เปอร์เนี่ยดูเข้า free game เลยครับ ไม่ถึง9ที เลข9เลขนำโชคนะวันนี้เลขมงคล แต่ไม่รู้แตกดีขนาดนั้นหรือเปล่านะครับเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะเป็นกำลังใจให้กับพี่เขือด้วยนะครับ ไม่ว่าจะ อะไรก็แล้วแต่ก็ขอสูตรได้นะครับอยากให้ลองสูตรไหนหรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ มา ก็บอกก็โคตรสวยเชี่ย1674บอกตลอดนะก็จะทำคลิปมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามเป็นอันขาดนะครับ ถ้าอยากให้ทำก็เดี๋ยวกูทำเอง ไม่ต้องทำตามนะครับเดี๋ยวเล่นเองทำเอง บอกสูตรมาแล้วจัดการให้10ผิดตำแหน่ง ได้ทีเดียวแล้วจบเลยนะครับทุกคน20ไป โอเคครับมาโอ้ยไม่เข้า จะดีใจดีไหม เบ็ด90จะแตกดีไหม แตกดีไหม อ่ะปล่อยไหลนะ ตัดดีกว่าไม่ตัดเดี๋ยวพี่เคส แต่ถ้าแตกถึง 3,000 4,000 ดิเลิกอุ้ย 2,000 แล้ว ถึง 4,000 เลิกนะหมายถึงว่าต้องได้ในฟรีเกม 4,000 นะครับ 4,000 ถึงเลิกนะ หน้าทองเย็บเป็ด468 4,000 4,000 อีก 1,500อุ้ยเข้าฟรีในฟรีเชี่ย ฟรีในฟรี เอาเรื่องกระเบื้องแตก อีก13รอบครับทุกคนฟรีในฟรีครับ โอเค 10ลงผิดแถว คูณ24มึงแต่แบบชุดใหญ่ๆก็ได้นะไม่มีใครว่ามึงเลยนะอีท่าน อีก6อุ้ยเกิน 4,000 ครับ ถอนได้ครับได้เวลาถอน แตกดีจัดครับสาวถ้ำอัตราการแตก90 เปอร์ ตั้งแต่เปิดมาแล้วสวยตั้งแต่เปิดแล้ว คูณ30อีก5หมุน A เป็น A อีก A แถว1ก็ไม่มาเนาะถ้ามานะบัตรไหลกูบอกแค่นี้แหละ แค่นี้ก็เกินพอแล้วนะครับทุกคนกำไร 7,000 กว่าบาท สวยงาม วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งและแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ